ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นผ้าม่านแปลว่าอะไร ฝันเห็นผ้าม่านตามตำรา ตามตำราพราหมณ์อินเดียเนี่ย ฝันเห็นผ้าม่านแปลว่าท่านมีคู่แข่ง ท่านมีคู่แข่งทางธุรกิจ มีคู่แข่งในสายงานที่คอยพยายามจะปัดแข้งปัดขาทำให้งานสะดุด โดยที่ว่า เออฝันเห็นผ้าม่านเนี่ย แปลว่าธุรกิจที่ท่านทำหรืองานที่ท่านทำเนี่ย มันมีคู่แข่งทางการค้า มีคู่แข่งทางธุรกิจนะ ท่านอาจจะต้อง เอ่อ ระมัดระวังหน่อย จะต้องระมัดระวังให้มันมากหน่อย ทีเนี้ยก็จะใช้เป็นไพ่ทาโร่เปิดทำนายดวงแล้วกันว่า การที่คุณฝัน การที่คุณฝันเห็นผ้าม่านเนี่ย มันแปลว่าอะไร เราก็จะมาขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอบูชาครูบาอาจารย์แห่งยิปซีช่วยให้คำทำนายมันมีความแม่นยำ ถ้าฝันเห็นผ้าม่านตามตำราพราหมณ์โบราณก็คือมีคู่แข่งในสายงาน มีคนพยายามจะเลียนแบบคุณ มีคนพยายามจะ เลียนแบบ เป็นไพ่ดีนะ ฝันเห็นผ้าม่านทำนายได้ว่า ธุรกิจการงานของท่านเนี่ยมันจะมีความก้าวหน้ามากเลยนะ ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน ความสามารถของท่านเนี่ยไปถูกตาต้องใจเพศหญิง ความสามารถของท่านเนี่ยไปถูกตาต้องใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงเนี่ยจะเมตตาท่าน หน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงก้าวหน้า คุณจะได้เงินก้อนโต มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโต มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโต เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วจะติดต่อมา เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วอ่ะจะติดต่อมา แต่คุณน่ะมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะยุ่งด้วย มีเพื่อนเก่าอ่ะพยายาม มีเพื่อนเก่าพยายามจะติดต่อมาหาคุณน่ะ แต่คุณมีความรู้สึก ไม่อยากจะยุ่งด้วย ไม่อยากจะยุ่งด้วย คุณอยากจะนอนอยู่กับบ้านเฉยๆอ่ะ เหมือนมีเพื่อนเก่าคุณอ่ะติดต่อมาหาคุณอ่ะ แต่คุณอ่ะระแวง คุณอยากจะอยู่กับบ้าน เสวยสุขกับกองเงินกองทอง มรดกตกทอดเนี่ย มันเป็นสิบเหรียญเนี่ย ได้รับ ได้รับมรดกตกทอดมาจากอาม่า จากพ่อแม่ จาก ปู่ย่าตายาย มีเพื่อนเก่าพยายามจะติดต่อมาหาคุณ แต่คุณไม่อยากจะคุยด้วย คุณพอใจที่จะอยู่กับบ้านเสวยสุขมากกว่า ในงานที่คุณทำเนี่ยนะ คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานไปถูกตาต้องใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะ เลขนำโชค สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้นท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ